ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ
วันนี้เป็นประวัติศาสตร์อีกวันนะ เราก็ทำได้ต้องทำให้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าเราคือใคร แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร ทุกคนเต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ สู้ สามสองหนึ่ง
Fight
มันเราไม่ลงโว้ยมึงแบบบ้าจริงโว้ยมันจริงจริงโว้ยบอลลูกตามันเด็กกะยามันเบื่อละโว้ยมันชิชาท่องคาถาชินะมันชอบในก่อนเนาะตั้งแต่โมนะสักจบท่องไม่จบก็ไม่ได้พรก็ไม่กลับตอนฟังไม่กลับตอนมาละโว้ยไปละโว้ยมาละโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันตั้งนานโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันทั้งวันโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันวังฟันโว้ยโว้ยโว้ยเฮียกันตั้งนาน
ชื่อเอสครับ
เอสเอสมาจากไหนครับ
มาจากบางบัวทองครับ
ตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำงานอาชีพเป็นช่างไฟฟ้าครับ เพราะว่าผมว่าการต่อยในครั้งนี้คือผมไม่ได้หวังผลว่าจะแพ้หรือชนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขาต่อยกันเนี่ยเพื่อสร้างมิตรภาพจบกันแล้วมาเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยกันมากกว่าคือ หรือไม่มีเรื่องบาดหมางกันต่อหลังจากเนี้ยครับ คือต่อยเสร็จแล้วเงี้ยก็คือไม่มีเรื่องบาดหมางกันต่อ จบไปก็คือเป็นพี่น้องกันไปเจอที่ไหนทักทายกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ฟิลครับ
ฟิลมาจากไหนครับ
ห้วยขวางครับ
ห้วยขวางฟิลทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ทำงานเซเว่นเส้นครับ ตั้งแต่ต่อยใต้พระรามแปดอะพี่
อ๋อตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่ครับ ผมว่าน่าจะจัดได้แบบตำรวจไม่จับอะพี่ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไปทำอะไรเยอะแยะพี่ก็แค่ต่อยกันเล่นๆเหมือนออกกำลังกายอะ ผมว่าได้มิตรภาพมากกว่า
ฟิลฟิลลงลงสมัครกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
เพิ่งครั้งแรกพี่
แล้วได้เลย
ได้เลยพี่
รู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะ
ตื่นเต้นอยู่พี่
ดีใจไหม
เออก็ดีใจอยู่พี่
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ทางด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิลครับ
มาจากไหนครับ
มาจากห้วยขวางครับ
ทางด้านขวามือชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอสครับ
มาจากไหนครับ
มาจากโซนบางใหญ่ครับ
ครับอาชีพครับผม
ทำเป็นพนักงานไฟฟ้าครับ
เราให้เวลาคุณสามนาที เพื่อให้คุณได้แลกเปลี่ยนศิลปะการป้องกันตัว และความเป็นสุภาพบุรุษครับ แต่พร้อมครับแต่ปัญญาครับ
พี่หยิบให้ผมหน่อย
นี่ครับเนี่ย ชนมือกันก่อน ครับ พร้อมนะ พร้อมนะ ไป จับจับหลุดแล้วจับหลุด
จับหลุด มันไม่มีเชือกเชือก จับหลุดจ้า ดึงขึ้นดิมันไม่มีเชือก
ไม่มีเชือก
บอก
ขึ้นไปก่อนเถอะ
อยู่ไหมอย่างเงี้ยอยู่เปล่า
นี่นี่นี่รัดกางเกงรัดกางเกง
นี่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 
รัดกางเกงรัดกางเกงไปเลย
อันนี้ร้านเกงร้านเกง
เข้ามาครับ
นะนะ ไป
ถ้าโดนโดนจับ
ตรงนี้ ไหวไหมไหวไหม
ได้อยู่
ปวดไหม
ยังไหวนะ
ไหวปวดไหม
โอเคไหมฮะครับ ได้อยู่
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
ไปเลย
ไป เร่งหน่อยเร่งหน่อย ไป โอเคมาแล้วน้อง มาถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
โคตรเดือดพี่
ได้อะไรไปบ้างครับได้อะไรไปบ้าง
ออกกำลังกายด้วยได้เพื่อนด้วยเยอะแยะเลย
ตามไปดูหน่อย
จริง
ตามไปดูหน่อย
ไม่เป็นไรมันไม่น่าแตกเลยครับ
โทษทีพี่โทษทีขอบคุณมาก
ขอโทษนะครับ